กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าคุยโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สวัสดีครับ ผมคุยเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็มาบ่อประจำครับ ที่บ่อนินจาครับ เป็นบ่อที่มาตรฐานที่สุดในภาคอีสานตอนนี้แล้วครับ ปล่อยกุ้งตอนแรกนะครับ รองพื้น ห้า กิโล และต่อไปปล่อยทุกครึ่งชั่วโมงครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนของคนที่มาตกครับ วันนี้นะครับ สมาชิกที่มาตกเยอะมากครับ แทบจะไม่มีที่นั่งเลย เพราะว่าบ่อนี้เป็นบ่อที่ปล่อยมาตรฐานครับ บ่อนินจาแล้วก็มีรางวัลแจกมากมายครับ หลังจากเราชั่งทุ่นแล้วครับ เราก็ทำการตัดเหยื่อชิ้นแรกไป โดยปกติแล้วชิ้นแรกผมจะยังไม่ใช้หัวเชื้อนะครับ บ่อนี้สามารถใช้หัวเชื้อได้ ผมก็เกี่ยวเหยื่อแล้วก็ทิ้งลงไปเลยครับ ถ้ากุ้งกิน เราก็ไม่ต้องใช้หัวเชื้อนะครับ แต่จากการที่ตกมานะครับ มันต่างกันจริงๆครับใช้หัวเชื้อกับไม่ใช้หัวเชื้อ กุ้งจับต่างกันมากครับ ผมจึงติดในกระเป๋าเป็นประจำครับ ไม่พลาดแน่นอนครับ หัวเชื้อทำเองครับ ชุดละ แปดสิบ บาทของคุย พอทิ้งลงไปครับ มีอาการแล้วครับ จมค้าง จมค้างอย่างนี้ ลัง ลังไว้ ปลายคันงอกระตุก ถั่วแรกก็ว่าวไปครับแล้วน้องจอนก็มาทำการปล่อยกุ้งโบครับ ปล่อยอย่างนิ่มนวล <laughs> กลัวมันเจ็บหรือไง สองตัวครับ มีรางวัลให้เล่นกันทั้งวันครับ สำหรับบ่อนินจาครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วมีอาการแล้ว จมค้างครับ จมค้างอย่างนี้ จมค้างอย่างนี้ ช่างดูครับ ช่างดู ช่างดู ไม่มีน้ำหนักครับพอไม่มีน้ำหนักเราก็ปล่อยไว้ที่เดิมครับ กุ้งมันก็อยู่ตำแหน่งเดิมแหละครับ ถ้ามันยังไม่ไปไหนมันก็เล่นต่อ อ่าทีนี้เราก็ชั่งดูครับนี่ครับไม่มีน้ำหนักเราก็ปล่อยไว้ที่เดิมเหมือนเดิมครับ เราก็นับในใจครับประมาณสิบวินาทีนี่ครับเห็นไหมครับ พอปล่อยไว้ที่เดิมถ้ากุ้งมันยังอยู่มันก็เล่นต่อครับล้างไว้ล้างไว้ ล้างไว้โอ้โหล้างขนาดนี้เออ ได้หรือเปล่าครับตัวนี้เรียบร้อยครับตัวแรก เต็มปากครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นทุ่นหลิวขนนกครับนี่ครับมันไม่ต้านน้ำครับ ออกที่บ่อนี้แรงครับต้องเปลี่ยนเป็นหลิวขนนก ไปแล้วครับหลุดเฟรมไปแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับพอเราเปลี่ยนแผนครับนี่ครับเกาะก้ามครับโอ้โห เกาะก้ามครับตัวโตมากครับตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ นี่ครับเล่นที่ออกครับใช้ปลายคันลังไว้ครับ พอมีอาการเราก็ปล่อยครับนี่ครับปล่อยเห็นไหมครับอาการชัดเจนมากครับ หลิวขนนกชุดนี้ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาท ผลิตจากขนนกยุงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอาการไวมากครับ เล่นกับเบ็ดแกลนเก้าครับ นี่ครับค้างครับจมค้างอย่างนี้ตึงๆอย่างนี้ยกเลยครับ ยกเบาๆเท่านั้น นี่ครับเต็มปากอีกแล้วครับหัวเชื้อคูเอเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องพกติดกล่องไว้ตลอดครับห้ามพลาดเมื่อวานนี้ไปแข่งบุฟเฟ่ร้อยโล โอ้โห เอฟ ซี เยอะมากครับ ผมก็ทำการแจกหัวเชื้อไปเลยครับสำหรับ เอฟ ซี ลูกค้าผม แล้วก็ ตอนนี้เบ็ดพันครับ เปลี่ยนมาเป็นชุดหนอนครับโอ้ ตกแป๊บเดียวใช้ไปสามชุดแล้วครับ นี่นะครับเราก็ลังไว้ที่บริเวณออกครับ ลังไว้ที่บริเวณออก ใช้ไปคันลังไว้นะครับนี่ครับไปแล้วครับลากไปหลุดเฟรมไปแล้ว กล้องกล้องกล้อง กล้องตามมาครับนี่ครับ เราก็พยายาม ยกคันขึ้นครับให้มันพ้นน้ำเพื่อที่จะให้ ทุ่นเนี่ย แสดงอาการได้เต็มที่ จมค้างอย่างนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับ ไปอีกแล้วครับ ตัวนี้ไปจมค้างไปอย่างนี้ครับเจ้าหนอนเจ้าหนอนช่างไว้ครับสายตึงสายตึง ตวัดโอ้โหว่าวอีกแล้วครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้ที่เดิมครับแล้วเราก็ได้มาครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยน location ครับ มาที่ขอบบ่อครับ มาที่ขอบบ่อนึกอะไรไม่ออกมาเล่นที่ขอบบ่อครับนี่คือข้อดีของการเล่นขอบบ่อ มีอาการเลยครับทิ้งลงไปก็มีอาการเลยครับ ช่างไว้ตึงเบ้าอีกแล้วครับเริ่มหัวร้อนแล้วครับ เอ้ยเมื่อไหร่จะแกะเสร็จสักทีทุ่นขนนกไม่มีเวลาแกะครับ ไม่มีเวลาแกะทุ่นขนนกยังพันอยู่ครับ ผมก็ทิ้งไว้ที่ขอบบ่อ เพราะว่ากุ้งจับดีมากครับ แต่ว่าวัดไม่ติดเองครับ อ่อนเอง <laughs> ทิ้งไปที่ขอบบ่อครับ มีอาการอีกแล้วครับ สายตึง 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 โอ้โห ตัวแรกครับของเจ้าทุ่นหนอนครับ มาได้มาประสบความสำเร็จที่ขอบบ่อยกมาเลยครับ หัวร้อนครับ ไม่ค่อยๆลากแล้วยกขึ้นมาเลยครับ เต็มปากครับ เห็นว่าเต็มปากแล้วยกขึ้นมาเลยครับ แล้วเราก็มาเล่นที่ขอบบ่อครับ ขุมทรัพย์นาทีทองครับ โอ้โห เรียบร้อยอีกตัวครับ ลงไปกินลงไปกินครับ โอ้โห ตัวนี้น่าเสียดายหลุดไปแล้ว แต่เราก็มาเล่นที่ขอบบ่อแล้วก็ได้อีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ไม่ไปไหนแล้วครับ นาทีทองของเรา มาอยู่ที่ขอบบ่อครับ โอ้โห จะว่าวจะได้กุ้งมันก็ได้วัดครับ สนุกครับ ตัวนี้ก็ได้มาอีกตัวครับ มุมเลยครับ ตัวนี้ครับ ที่มุมเลยครับ โอ้โห ตัวใหญ่พอสมควรครับ แล้วเราก็มาเลาะที่ขอบบ่อเหมือนเดิมครับ ไปแล้วครับ แล้วก็มาทำการเทกุ้งทุกครึ่งชั่วโมงครับ ทุกครึ่งชั่วโมงจะมีการปล่อยกุ้งครับ บ่อนี้ ตามจำนวนประชากรที่มาตกครับ วันนี้เต็มบ่อครับ ต้องปล่อยจุกๆแน่นอนครับ ครึ่งชั่วโมงสามกิโล แล้วผมก็ทำการแก้ไขทุ่นขนนกมาเรียบร้อยแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห แว้น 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 แว้นอย่างนี้ ปล่อยให้มันไป ลากไป โอ้โห ลากไปอีก ลังไว้ครับ ลังไว้ ลังไว้ โอ้โห ไปแล้วครับ สงสัยตัวนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังได้เหมือนเดิมครับ โอ้โห กุ้งแว้น เรามาดูหน้ากุ้งแว้นครับ กุ้งแว้นนี่คือมันเดินผ่านครับ มันคีบเหยื่อของเราแล้วมันก็คีบไปกินที่อื่นครับ มันคีบหนี ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว แล้วก็ได้มาอีกตัวหนึ่งครับ ทะลุปลีครับ เบ็ดผมนะครับ เปลี่ยนทุกครั้งครับ ไปตกทุกครั้ง เปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนี่ครับ ทุ่นอาการชัดเจนมาก พอมันมีอาการผมก็ยกตัวเบ็ดขึ้นเพื่อให้ทุ่นมันรับน้ำหนักและแสดงอาการได้เต็มที่ครับ พอยกแล้วช่างดูไม่มีน้ำหนักไม่มีอาการปล่อยที่เดิมครับ เห็นไหมครับ มันก็มีอาการต่อครับ ถ้ามันอยู่ที่เดิม หนักอย่างนี้เรียบร้อยแน่นอนครับ ยกเฉยๆครับ หนักๆอย่างนี้ยกเบาๆก็ติดครับ ยกเบาๆก็ติดทะลุเลยครับ โอ้โห คมมากครับ นี่ครับ หนักๆอย่างนี้ยกเบาๆครับ หนักๆอย่างนี้นะครับ ยกเบาๆเลยครับ นี่ครับ ติดที่ตัวติดที่ขาติดที่ท้อง เบ็ดมันคมครับนี่ครับ โอ้โห นาทีทองครับช่วงนี้ ลงไปกินลงไปกินเห็นไหมครับ ลงไปกินลงไปกินเลย โอ้โห มันมากครับวันนี้ นี่ครับ ยกเบาๆก็เจ็บ <laughs> เบ็ด <laughs> ตัวนี้ได้โบเหลืองครับ ปลากระป๋องครับ เราไม่อดตายแล้วมีปลากระป๋องกิน มาดูอาการชัดๆครับ นี่ครับทุ่นถอนครับ ทุ่นถอนเราก็ชั่งพอชั่งมีน้ำหนักก็ตวัดเบาๆครับ หรือยกเอาเลยก็ได้ครับ ทุ่นถอนนี้ติด เข้าปากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ตัวเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาเล่นที่เดิมครับ นี่ครับ โอ้โห นาทีทองครับ ฝั่งตรงข้ามถึงกับมองครับ โอ้ ยังไม่ถึงนาทีครับ ลงไปแต่ละตัว นี่เรามาดูอาการชัดๆครับ จมค้างไปอีกแล้ว จมค้างไปอย่างนี้ นี่ครับ ดูอาการครับ ลากไปอย่างนี้ตวัดเลยครับ เราเอาคันสวนมาฝั่งตรงข้ามแล้วเราก็วัดตวัดสวนเลยครับ นี่ครับ โอ้โห เล่นที่จุดเดียวนะครับเนี่ย โอ้ ได้กุ้งเยอะมากครับ แล้วเราก็ทำการชั่งครับ ชั่งปลายคันตึงกระดกนิดเดียวครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ทุ่นขนนกยุงครับ ทรงหลิวบางครับ คู่กับเบ็ดแกลนชุดละ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ เป็นขนนกยุงแท้นะครับ นี่นะครับ พอมาเล่นขอบน้ำมันตื้นครับ มันก็จะนอนอย่างนี้ครับ พอมีอาการก็ยกขึ้นเบาๆครับ ตัวนี้ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โห อาการชัดเจนมากครับ เจ้าหลิวเบาครับ บวกกับหัวเชื้อคูเอครับ จับดีมากครับ ฝั่งตรงข้ามถึงกับมาเล่นขอบขอบด้วยเลยครับ อะไรจะจับดีขนาดนี้นี่ครับ ปล่อยขนาดนี้เลยครับ ไม่ใช่บุฟเฟ่นะครับ ตกธรรมดาแต่ปล่อยเป็น เป็นตะกร้าครับ พร้อมกับกุ้งโบครับ รางวัลเยอะแยะมากมาย วันนี้นะครับ โอ้โห ดูสมาชิกครับ เต็มทุกที่ครับบ่อนี้ เต็มทุกอัตรา เพราะฉะนั้นใครจะมารบกวนโทรแจ้งก่อนด้วยนะครับ โทรสอบถามก่อนด้วย บ่อนี้ครับ ปล่อยเน้น ปล่อยหนัก ปล่อยจริง ปล่อยจังครับ แล้วก็เบ้าไปอีกตัวครับ มาเล่นที่ขอบบ่อครับ นี่ครับ มีอาการอีกแล้ว เห็นไหมครับ ชัดเจนมากครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะใจร้อนนะครับ นี่ครับ ชั่งดูครับ มีน้ำหนัก มันเกาะที่ปลายก้ามครับ มันไม่หนักมาก นี่ก็ได้รางวัลมาครับ ทั้งมาม่า ทั้งปรับผ้านุ่ม ทั้งปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ เอากุ้งมาทำอาหารสองอย่างครับ กุ้งชุบแป้งทอดแล้วก็ข้าวผัดกุ้งไปฝากลูก แล้วก็ยังมีกุ้งเหลืออีกครับ คิดดูว่าได้เยอะขนาดไหน นี่นะครับบ่อนินจาจังหวัดขอนแก่นครับ ใครที่ผ่านมาที่จังหวัดขอนแก่นห้ามพลาดครับบ่อนี้ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับบ่อนินจาตกกุ้งครับ ที่จังหวัดขอนแก่น ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ สนใจสินค้าคุเอโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ